สงครามโลกครั้งที่หนึ่งไม่ได้เป็นเพียงแค่สมรภูมิของอาวุธและกองทัพแต่ยังเป็นเวทีของบุคคลสำคัญที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ และนี่คือบุคคลสำคัญในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง อาร์ตดยุคฟรันซ์เฟอร์ดินานด์แห่งออสเตรียเป็นทายาทบัลลังก์ของออสเตรียฮังการี ผู้ที่ชีวิตและความตายของเขากลายเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เขาเกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ในกรุงเวียนนาเป็นส่วนหนึ่งของราชวงศ์ฮับบูร์ก หนึ่งในราชวงศ์ที่ทรงอำนาจที่สุดในยุโรป ฟรานซ์เฟอร์ดินานด์เป็นที่รู้จักในฐานะบุคคลที่มีความคิดและมุมมองที่ทันสมัย เขาจึงพยายามปฏิรูปจักรวรรดิออสเตรียฮังการี และเขายังเป็นผู้นำทางทหารที่มีความมุ่งมั่นต่อความมั่นคงของจักรวรรดิ แต่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ระหว่างการเดินทางเยือนซาราเยโว ฟรานซ์เฟอร์ดินานด์ถูกลอบสังหารโดยกริโลพรินเซปสมาชิกของกลุ่มชาตินิยมเซอร์เบีย การลอบสังหารนี้กลายเป็นจุดชนวนให้เกิดความขัดแย้งระหว่างประเทศใหญ่ๆ ในยุโรป และเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง พอนฟอนฮินเดนเบิร์กเป็นหนึ่งในผู้บัญชาการทหารที่ทรงพลังที่สุดของเยอรมนีในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ เขากลายเป็นฮีโร่ของชาติ หลังจากนำทัพชนะรัสเซียในการรบที่แทนเนนเบิร์ก ฮินเดนเบิร์กจับมือกับนายพลเอริก ลูเดนดอฟ และทั้งคู่กลายเป็นคู่หูที่ทรงพลังที่สุดในสงคราม ภายใต้การนำของเขากองทัพเยอรมนีสามารถต่อสู้กับพันธมิตรได้อย่างหนักหน่วงแม้จะเผชิญกับปัญหาภายในและทรัพยากรที่ขาดแคลน หลังสงครามเขายังคงมีบทบาทสำคัญในทางการเมือง โดยได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐไวมาร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า แต่ในช่วงปลายชีวิตเขาได้แต่งตั้งอาดอล์ฟ ฮิตเลอร์เป็นนายกรัฐมนตรีของเยอรมนี ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่นำไปสู่การล่มสลายของสาธารณรัฐไวมาร์และการขึ้นสู่อำนาจของนาซี วลาดิมีร์ เลนินผู้นำแห่งการปฏิวัติรัสเซีย ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งรัสเซียเต็มไปด้วยความไม่พอใจ และความยากจนประชาชนหมดความเชื่อมั่นในรัฐบาลซาร์ วลาดิมีร์ เลนินผู้ก่อตั้งพรรคบอลเชวิก ถูกเนรเทศไปอยู่ต่างประเทศแต่ยังคงวางแผนที่จะนำพาความเปลี่ยนแปลงมาสู่รัสเซีย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด หลังจากได้รับการสนับสนุนจากเยอรมันเลนินกลับมาที่รัสเซียพร้อมกับเป้าหมายในการโค่นล้มรัฐบาลซาร์และยุติสงคราม เลนินนำการปฏิวัติเดือนตุลาคมได้สำเร็จหลังจากรัฐบาลซาร์ล่มสลายเลนินได้ขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำของรัสเซียโซเวียต เขาให้คำมั่นสัญญาว่าจะนำสันติภาพสงครามที่ทำลายประเทศถูกยุติ และสนธิสัญญาเบรสต์ลิตอฟถูกลงนามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เลนินไม่ได้เพียงแค่เปลี่ยนแปลงรัสเซียแต่ยังจุดประกายการเคลื่อนไหวที่เปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาล เดวิด ลอยด์ จอร์จเป็นนายกรัฐมนตรีของสหราชอาณาจักรที่มีบทบาทสำคัญในการนำประเทศผ่านสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ลอยด์จอร์จได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ท่ามกลางความวุ่นวายและความสิ้นหวังเขานำความหวังใหม่มาสู่ประเทศ ด้วยความมุ่งมั่นเขาได้เสริมสร้างกองทัพเพิ่มการผลิตอาวุธและจัดการทรัพยากรของชาติอย่างมีประสิทธิภาพ เขายังเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งในการประชุมกับพันธมิตรสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อรับมือกับศัตรูร่วมกัน ด้วยความสามารถของเขาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสิ้นสุดลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ซึ่งทำให้ลอยด์จอร์จกลายเป็นฮีโร่ของชาวอังกฤษ หลังสงครามเขาเป็นผู้นำในการเจรจาสันติภาพที่แวร์ซายน์หวังจะสร้างโลกที่ปลอดสงครามในอนาคต จักรพรรดิวิลเฮล์มที่สองผู้ปกครองเยอรมนีในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า และต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญในการนำเยอรมนีเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง วิลเฮล์มที่สองเกิดมาในราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่ และได้รับการศึกษาอย่างเข้มงวดเพื่อเตรียมตัวเป็นผู้นำ เขาเป็นผู้นำที่มีความกระตือรือร้นในการขยายอำนาจทางทหาร และเชื่อว่าเยอรมนีควรเป็นมหาอำนาจของโลก ด้วยความเชื่อมั่นในอำนาจของตนเองวิลเฮล์มที่สองได้มีส่วนในการเพิ่มความตึงเครียดในยุโรป ซึ่งนำไปสู่การเกิดสงคราม เมื่ออาชดยุคฟรันซ์เฟอร์ดินานด์ถูกลอบสังหารวิลเฮล์มที่สองจึงสนับสนุนออสเตรียฮังการีอย่างเต็มที่นำไปสู่การขยายตัวของสงครามที่ไม่สามารถหยุดได้ สงครามที่เกิดขึ้นเป็นผลจากความทะเยอทะยานและความผิดพลาดทางการทูตของเขาสร้างความสูญเสียมหาศาลทั่วโลก หลังจากเยอรมนีพ่ายแพ้วิลเฮล์มที่สองต้องลี้ภัยออกจากประเทศและจบชีวิตที่เหลือในความเงียบสงบห่างไกลจากอำนาจ ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าเกี่ยวกับสงครามโลกกดติดตามให้เราด้วย